สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JK ด้วยนะคะ จะพามาชมกับรถยนต์สวยๆกันในทุกวันเลยนะคะ เรามาแนะนำให้ชมกับ Honda Civic ES นะคะ วันนี้มาในโฉมของตาเยี่ยวค่ะ ราคาสุดพิเศษด้วยนะคะ รถยนต์ปี 04 ตัวท็อประบบ ABS นะคะ ระบบเบรก ABS ค่ะ เครื่องยนต์ VTEC นะคะ เกียร์ออโต้ คันนี้นะคะทางด้านผู้ขายเปิดราคามาเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเบาๆค่ะทุกท่านรุ่นนี้โฉมนี้นะคะ ถือว่าราคาถูกๆนะคะ 89,000 บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์ VTEC ประหยัดน้ำมันขับขี่สบายดูแลง่ายนะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีค่ะวิ่งดีเดินทางไกลได้สบายๆนะคะ ดูด้านล่างนะคะ สวยงามค่ะทุกท่านช่วงล่างดีนะคะล้อแม็กขอบ 17 หล่อๆ ภายในกว้างขวางเป็นเบาะหนังค่ะ ออกโทนสีครีมดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะคะ เรียบๆแต่ดูดีมีระดับค่ะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ แผงประตูไม่มีรอยแตกคอนโซลหน้าเดิมๆค่ะ สีสันรอบคันมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ รถขับขี่ได้ปกติค่ะ เล่มครบพร้อมโอนภาษีพรบไม่ขาดนะคะ 89,000 บาท ราคาเบาๆ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อดูรถทดลองขับได้ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะคะ สนใจยังไงติดต่อโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงนะคะ ไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ